ว้าวเพีย เพียค่ะ โอ้ย เพียเพียเพียปาดพี่น้อง มันยังขาวๆอยู่เลยค่ะ เนี่ย น่ะ ปาดเห็นบ่ เนี่ย ขาวค่ะขาวแน่ค่ะ ปื๊ดพี่น้องพออีกแล้วค่ะเพีย เพีย โอ้ยเนี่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 ยมึงมึงมึง มึง เนี่ย เพียเพียเพียขึ้นมาหอดเพีย เพียแม่นไปเบิดเลยได้ค่ะเนี่ย มาเก็บค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพ้วผ้าไปคือเก่านะคะพี่น้องสวัสดีในวันพุธที่สามกรกฎาคมหกเจ็ดเนาะค่ะเอา มื้อนี้ก็พามาลุ้นเห็ดเพาะอีกเนาะค่ะพี่น้องหลังจากเฮาไปเก็บเห็ดผึ่งขมมาสองมือแล้วเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเห็ดเพาะออกใหม่เนาะ เฮากลับไปลุ้นไปตามกันข้างในพุ่นละค่ะมันออกใหม่อีหลีบ่หรือว่าจังใดเนาะค่ะมันอ่อนหรือแก่เนาะแต่ว่าเพิ่นเว้านะว่ามันอ่อนเนาะเฮาก็ไปลุ้นกันเบิ่งล่ะค่ะไปค่ะ พอแล้วค่ะพี่น้อง นี่ เพิ่นว่าออกใหม่เนาะเดี๋ยวแพ้วปาดให้เบิ่งช่วงท้ายๆเนาะค่ะเนาะ มันสิแม่นบ่ ยังขาวๆอยู่เด้ล่ะค่ะมึงน่ะ นี่ค่ะ ต้องเหมือนเห็ด บ่แม่นอันนี้เห็ดเพาะแกบพี่น้อง หรือว่าเห็ดเพาะฝ้าย นี่ บ่แม่นเห็ดเพาะหนังเนาะค่ะอันนี้แพ้วก็สิแยกไว้ต่างหากเนาะ นี่ค่ะอีกดอกนึง ใส่ละ นี่ ดอกน้อยๆก็มีอยู่นะคะ เบิ่งดอกนี่ อ่อนๆเลย เพียดอกน้อยๆค่ะ แค่น้อยๆบ่เอา โอ้นี่อีกดอกนึง เอาได้อยู่นี่ โอ้พี่อีกค่ะเพียเพียเพีย โอ้ยังอ่อนๆขาวๆเลยค่ะนี่แต่ว่าช่วงนี้เป็นตะแก่แล้วค่ะอันนี้ยังออกมาอยู่นะ แม่นค่ะนี่ก็แม่นค่ะเห็นตะขาวไปแหวนหน่อยๆอยู่เนาะค่ะ ป้าดรุ่นนี้ก็สิบ่พร้อมตั้งบ้านเพิ่นติค่ะพี่น้องค่ะ คือก่อนขี้หินบ่ค่ะ คือคือเนาะค่ะ เคลียร์เบิ่งเงานี่ดูค่ะ ว่ามันเห็นอยู่นี่ จะมีอีกบ่เท่านั้นล่ะเก็บก่อน เดี๋ยวมันสิเสีย แต่ว่าดอกโอ้ขาวย่างขาวเลยค่ะ ว้าวเพีย เพียค่ะ โอ้ย เพียเพียเพียปาดพี่น้อง มันยังขาวขาวอยู่เลยค่ะ เนี่ย น่ะ ปาดเห็นบ่ เนี่ย ขาวค่ะขาวแน่ค่ะ เนี่ยอ่อนแท้เนี่ย แต่แบบว่านี่แก่เนาะค่ะ งามๆเลยค่ะเดี๋ยวเคลียร์มันอีกก่อน เคลียร์มัน นี่เนาะเพิ่นเคลียร์มาถมไว้ค่ะนั่นเห็นบ่ ออกมาอีกแล้วนะ โอ้มื้อนี้สิได้ไปเลือกด้วยเนาะค่ะ เลือกให้โอ้เพีย โอ้บ่ได้แท้มันอยู่ในจังซี่ตัวค่ะ มันอยู่ในแบบเพิ่นเคลียร์ถมไว้ป้าเชื่อหน่อยๆขาวอากลากอยู่ ป้าหอมหอม เห็ดออกไม่หอมค่ะ หอมอีดีพี่น้องค่ะ นั่น นี่ค่ะอีกดอกนึง พออีกค่ะ ก็เป็นนั่น กลุ่มคือว่าหันบุ มันก็ เคลียร์มันก็ มีสองดอกนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ อู้อ้วนเลยเนี่ย ถ้าขาวแบบนี้สิ มีมูบ่ค่ะเคลียร์ก่อน มันก็ ออกมาอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็ห่างๆเนาะมันบ่ได้นะ มึงค่ะมึง อ่อนดีดี สีมันงามซื่อๆได้ค่ะ มีอีกบ่ นี่ หมูมันค่ะมันคือก้อนขี้หินโพดมันก็เลยเบิ่งยาก เบิ่งไข่นี่ค่ะ โอ้ขาวจุนพูนเลย นี่ ต้องเคลียร์ก่อน อืมเน่าค่ะ เบิ่งนี่ค่ะ มีจักดอก เฮียว่ามีสองดอก เฮียมึงอีกก่อน เบิ่งอันนี้ค่ะ พุ่นน่ะ ไข่บักง่ายหนึ่ง ห่างๆเนาะค่ะ ออกมาอยู่แต่ว่าห่างๆแห้ง อันนี้เป็นคลองน้ำไหลลงไปค่ะ <laughs> มันลีนี่หากหญ้าค่ะ นี่ค่ะ มันคือมีไข่หน่อยมันอยู่ เคลียร์กัน ไม่มีสับ เพียค่ะม้วน ขาวๆจั่วๆเลยค่ะ ขนาดเห็นไข่ลอยไข่หนึ่ง ก็มีไข่เดียวเนาะค่ะ <laughs> หมูหัวแต่บ่มี นี่อีก ค่ะ นี่ มึงนี่ เน่าเดี๋ยวได้ค่ะเป็นแบบเนี้ย เน่าแล้วน้ำเป็นน้ำเนาะค่ะ โอ้ รุ่นนี้ตั้งแต่พ่อบ้านพุ่นละค่ะเบิ่งแล้ว เอาไปขั่วกินหนังมันเนาะค่ะ ยามขาดพร้อมบ่บู้พี่น้อง มีอีกสองไข่ค่ะ มีอีกสองดอก มีอีกสองไข่ค่ะ ว่าพี่อีกไข่หนึ่ง สามไข่ ปื๊ดพี่น้องพ่ออีกแล้วค่ะเพีย เพีย โอ้นี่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 มึงมึงมึง มึง นี่ เพียเพียเพียขึ้นมาหอดเพีย เพียแม่นไปเบิดเลยได้ค่ะเนี่ย มาเก็บค่ะโอ้ สุดยอดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้หน่วยเก่าออกบ่ได้ปุ่นเปลวข้างเทิง นี่ค่ะ เดี๋ยว ใส่กระตาก่อน ใส่กระตาใส่กระตา เคลียร์ก่อนเด้อว้ายพี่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  นี่ สิบเอ้ยเก้าตัวนี้ สิบ สิบเอ็ด โอ้นับนับเด็กกับลุงแล้วค่ะ สิบเอ็ดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อน สิบสอง โอ้เราซ้ำ สิบสาม ได้สิบสามไข่อยู่ค่ะ จ้าพี่น้องกลับมาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรแล้วเนาะค่ะแพรก็สิมาสรุปผลงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะเอามื้อนี้ก็บ่หมานปานใดเนาะค่ะมีเทิงออกใหม่แล้วก็แก่ แก่คักพร้อมค่ะพี่น้องบ่แม่นแก่ธรรมดานะคะก็อ่อนคักก็มีค่ะแก่คักๆก็มีพอดีพอดีก็มีแหละค่ะเอ้านี่แหละเนาะค่ะความหมานของเฮาแต่ว่าก็พอเป็นหมู่อยู่เนาะค่ะบางหมู่เนาะบางหมู่ก็ห่างคักเนาะค่ะหมองละดอกสองดอกไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง หายากคักเนาะค่ะคนเพิ่นก็หลายเนาะเห็ดดอกก็เริ่มออกแล้วล่ะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้แพรวก็ถือว่ามีความหมายมาฝากพ่อแม่พี่น้องซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำในเด้อค่ะขอบคุณค่ะ